สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาอัปเดตงานวันนี้กันหน่อยนะครับ เอ่อ คันนี้นะครับคลิก คลิกคันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูก่อน แกเอามาจอดไว้ แล้วแกบอกว่าทำให้มันดีที่สุด ผมก็ไม่รู้นะ ว่าแกจะให้ทำอะไรให้มันดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อน ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ ไดสตาร์ทนะครับ กดสตาร์ทมือหมุนเร็วอยู่นะ ผมว่าแต่ไม่ติดนะครับ แต่ดูสตาร์ทเท้านะครับ อืม สตาร์ทเท้าติดแล้ว เดี๋ยวให้ดูสตาร์ทมือใหม่ เนี่ยก็อย่างนี้นะครับ มันก็จะตึ๊ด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 นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเท้าอีก เนี่ย อ่ะเนี่ยนะ ก็เร่งได้ปกตินะครับ ไดสตาร์ทก็หมุนเร็วอยู่นะครับ ตามที่ผมดูแล้ว แต่มันไม่ติดนะครับ แกน่าจะให้มาทำสตาร์ทมือนี่แหละ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ร้านนะครับ ให้แม่บ้านอยู่ แล้วก็เจ้าเวฟร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่เกียร์มัน หล่นไปเกียร์หนึ่งได้ในขณะที่รถวิ่งนะครับ ปกติมันจะเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ คันนี้เป็นไปแล้วนะครับ ก็ ลูกค้าอนุมัติแล้วนะครับ ให้ผ่าเครื่องนะครับ ให้ดูข้างในเลยครับ แก้ไขเกียร์นะครับ ลูกค้าให้ อนุมัติให้ทำนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำนะครับ มันก็มีโอกาสที่มันจะ เป็นอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้อีกครับ มันจะเสียบ่อยนะครับ ก็เลยลูกค้าก็เลยอนุมัติให้ รื้อวิจัยข้างในเลย <laughs> ครับ แล้วก็ เอ็ม สีเหลืองนะครับ เอ็ม สีเหลืองนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ คันนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จไปเมื่อวานนะครับ ที่เห็นจอดอยู่ตรงนี้นะ ที่ผมลงคลิปคันนี้นะครับ มีเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับนั่นนะครับ ปั๊มติ๊กเสีย ขี่ไปก็มีสะดุดปุ๊บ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 นะครับ เหมือนหัวเทียนบอดครับ เหมือนน้ำมัน อาการก็คือน้ำมันมัน มันลงไม่ทันแหละ มันไม่พอแหละนะครับ แต่คันนี้ยังไม่ทำนะครับ ยังไม่ทำเพราะว่ามันเป็นงานใหญ่เนาะเรา เราจะเอาลงตอนบ่ายครับ จะเอาเครื่องลงตอนบ่าย ช่วงเช้าเราจะทำคันนี้ก่อนครับ เราจะมาดูคันนี้นะครับว่า มันเป็นที่อะไรทำไม สตาร์ทเท้าติดง่าย สตาร์ทมือไม่ติด แต่ไดสตาร์ทหมุนเร็วอยู่แต่ไม่ติดนะครับ นี่นะ นั่นคือปัญหานี่คือปัญหา สาเหตุปัญหาอาการเออแล้วเราจะมาหาสาเหตุนะครับ รู้ปัญหาแล้วนะครับ นี่เราก็จะมาหาสาเหตุนะครับ เดี๋ยวจะให้ถ่ายให้ดูเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใน อี พี ต่อไปนะครับ คลิปนี้ อัปเดตงานก่อน เย็นนี้นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่อยู่ ใกล้ๆบ้านผมนะครับใกล้ๆอำเภอวังหินนะครับเย็นนี้มี มีเขาเรียกอะไร มีเทศกาลมีงานมี บ้านเราเรียกมีงานนั่นแหละ ของทางอำเภอวังหินเองนะครับงานหอมแดงนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับอยากมาเที่ยวมาชมมวยนะครับมีมวยให้ให้ดูนะครับแล้วก็มี โอท็อปมีสินค้าโอท็อปขายนะครับ เชิญชวนนะครับที่หน้าที่ว่าการอำเภอวังหินเลยนะครับ มีมวย น่าจะยี่สิบกว่าคู่นะครับ มวยมันครับ บัตร หน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ คืนนี้นะครับวันที่สิบเก้านะครับสิบเก้ากุมภานะครับคืนคืนนี้เลยนะครับ ก็ มาเที่ยวชมกันได้นะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เอ่อเอาไว้พบกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะ ถ่ายคันนี้ให้ดูมันเป็นที่อะไรนะ ไอ้เจ้านี้ชอบเป็นซะด้วยนะครับเนี่ยไอ้เจ้าคลิกนี่ คลิกคาบูคลิกร้อยสิบ ไอนะครับ ระบบสตาร์ทมือนี่ชอบมีปัญหาครับ ไปแล้วครับ